สวัสดีครับ เช้าวันนี้เราอยู่กันที่ฟาร์มครับผม วันนี้ ผมก็จะมาแนะนำเคล็ดลับดีๆนะครับผมให้กับสมาชิก ที่ติดตามช่องของเรานะครับผม เช้านี้นะครับผมจะพามาดู แม่พันธุ์นะครับ ไก่ประดู่หางดำนะครับ ซึ่งช่วงนี้นะครับผม เขาจะ ผัดขนนะครับ จะไม่ค่อยไข่นะครับผม ผมก็เลยมาแนะนำคลิปดีๆ ที่ จะ สร้างแคลเซียมให้แม่ไก่ที่พร้อมกำลังจะออกไข่เวลาผัดขนเสร็จนะครับผม ก็ วัตถุดิบที่เราจะใช้เพิ่มแคลเซียมให้เขานะครับเป็นวัตถุดิบที่หาง่าย นะครับวัสดุที่เราใช้นะครับก็คือ เปลือกไข่นะครับผมนี่ครับมันเป็นเปลือกไข่ที่ ผมฟัก ลูกไก่ออกแล้วนะครับเราไม่ทิ้งนะครับผม เราจะใช้เปลือกไข่นะครับเป็นตัวเพิ่มแคลเซียมให้เขานะครับผมนี่เลยนะครับ การเพิ่มแคลเซียมให้แม่ไก่นะครับก็จะตัดปัญหาในเรื่องของ เปลือกไข่ที่แม่ไก่เวลาเขาคลอดออกไปให้ไข่ออกมาแล้วเปลือกไข่เขาบางนะครับแล้วก็ อีกปัญหาที่สำคัญเลยนะครับถ้าแม่ไก่ขาดแคลเซียมก็คือ ไก่เขาจะขาอ่อนนะครับปวกเปียกนะครับ หรือสำหรับคนที่เลี้ยงไก่แล้วประสบปัญหาในเรื่องของ โรคไก่ขาอ่อนนะครับผมมันก็มีส่วนนะครับก็คือ บางครั้งไก่ของเราขาดแคลเซียมนะครับผม เดี๋ยววันนี้ เราจะมาให้ เพิ่มแคลเซียมแม่ไก่กันนะครับผม โดยที่จะใช้ก็คือนี่เลยครับเปลือกไข่นะครับผมโดยเราจะใช้วิธีขยำก่อนนะครับ นี่ครับ แล้วก็โยนให้เขากินนะครับนี่ครับ ขยำเป็นเปลือกเล็กๆนะครับโยนให้เขากินนะครับถ้าให้เขากินทีละใบอ่ะอีกหน่อยเขาจะกินไข่ตัวเองนะครับผม ยังไม่ชินครับ ยังตื่นๆอยู่นะครับ นี่เลยครับผมหลังจากที่ ผมขยำเปลือกไข่ให้เขาแล้วนะครับผม แล้วก็เดินออกมาดูห่างๆครับนี่ครับ แม่ไก่ครับแล้วก็พ่อไก่เขาก็จะมา จิกกินนะครับ เปลือกไข่ครับเวลาเราฟัก ลูกไก่ออกมาแล้วนะครับหรือว่าเปลือกไข่ที่เราซื้อตามท้องตลาดมา ถ้าเรา ทำกับข้าวเสร็จแล้วนะครับเปลือกไข่ไม่ต้องทิ้งนะครับสำหรับที่เราทำ ฟาร์มไก่นะครับผมเราก็ใช้มาเป็นตัวเพิ่มแคลเซียมให้เขาได้นะครับ เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับผม ที่บางครั้ง เราอาจจะมองข้ามนะครับว่าไม่เห็นประโยชน์ของเปลือกไข่นะครับ นี่เลยครับ แม่ไก่ถ้าเขาได้กิน เปลือกไข่เข้าไปนะครับมันก็จะเพิ่มแคลเซียม ให้ตัวเขาเองนะครับร่างกาย เขาก็จะแข็งแรงนะครับผม แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ไข่เขาก็ เปลือกจะไม่บางนะครับผมแล้วก็ จะไม่เกิดปัญหาในเรื่องของโรค ขาอ่อนนะครับผม โอเคครับหากชอบคลิปแนวนี้นะครับผมการ ทำปศุสัตว์แบบพอเพียงครับ ก็อย่าลืมครับผมกดไลค์กดแชร์นะครับผม แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อ เป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับผม ขอบคุณมากครับผมไก่ยงฟาร์มจังหวัดแพร่ครับ